ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับแอดมินเช่นเคยนะคะแนวทางเฉพาะกิจ1รอบแล้วก็พิเศษปกตินะคะแอดมินมี2ใบให้คุณผู้ชมได้นำไปใช้นะคะเป็นฮานอยเฉพาะกิจ แยก1ใบนะคะแล้วก็ฮานอยพิเศษปกติ VIP อีก1ใบนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจจะเป็นสีน้ำเงินนะคะส่วนฮานอย3รอบนั้นจะเป็นสีดำนะคะตัวหนังสือนะ ก่อนจะไปดูแนวทางอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดแนวทางถัดไปนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณทุกคอมเมนต์และยอดไลค์ด้วยนะคะเรามาดูของวันที่7เรามาดูแนวทางของวันที่6กันก่อนนะคะแนวทางของวันที่6แอดมินให้เด่น8กับ9ไปนั้นไม่มานะคะแต่ตัวเน้นที่แอดมินให้0110นั้นก็เข้าที่บนไปนะคะก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตามด้วยนะคะเรามาดูแนวทางกันต่อเลยค่ะเลขเด่นวันนี้แอดมินให้7กับ6นะคะ อ๋อไม่ใช่5กับ6ค่ะ5แล้วก็6นะคะ วันนี้ขออภัยกับ แนวทางคำพูดที่อาจจะรัวๆหน่อยนะคะ เรามาดูเลขเจาะกันเลยค่ะเลขเจาะ51 52 53ท่านใดสนใจ ลิงก์จิ้มตัวเลขหรือสนับสนุนช่องก็แอดไลน์หาแอดมินได้นะคะ54 47 61 62 63 64 48นะคะแล้วก็ตัวการมี17 27 37 18 28แล้วก็38นะคะสำหรับตัวเน้น แอดมินเน้นคือ53 63 54 64 47แล้วก็48นะคะ กับ27อีก1ชุดอีก1ตัวนะคะมี ทั้งหมด7ชุดนะคะ53 54 47 63 64 48แล้วก็27นะคะแนวทางฮานอยเฉพาะกิจนะ เรามาต่อด้วยแนวทางพิเศษปกติแล้วก็ VP กันเลยนะคะ เมื่อวานแอดมินให้ เด่น อ๋ออันนี้ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยนะคะ เมื่อวานแอดมินให้เด่น4 4กับ3ไปนะคะ เข้าที่43รอบ VIP 34นะคะส่วนตัวเจาะ48เข้าทั้งพิเศษแล้วก็ VIP นะคะสำหรับเมื่อวานแอดมินเน้นให้ มี43ติดด้วยนะคะก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตามแนวทางชุดเน้นส่วน1771ก็เข้าตัวกันไปอีก1รอบนะคะก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตามแนวทางอย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญเพื่อเสริมโชคเสริมลาภกันด้วยนะคะ หรือจะทำบุญกับพระในบ้านก็ได้นะคะ เรามาดูแนวทางของวันที่ 7 กันต่อเลยนะคะ แนวทางเลขเด่นวันนี้แอดมินให้ 7 กับ 6 ไปนะคะ เด่นฮานอย3รอบนะ สำหรับตัวเจาะ ชมคลิปให้จบนะคะแอดมินมีตัวเน้นให้ท้ายคลิปนะคะ 74 75 76 70 17 64 65 60 61สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมินทำสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ตัวเลขมันยังกระจายอยู่เนาะมินเลยยังไม่ลงให้นะคะรอให้ เดี๋ยวแอดมินจะคำนวณ ให้มัน เลขตัวเลขน้อยชุดกว่านี้นะคะแอดมินถึงจะลงให้เนาะเด่นหลักร้อยกับหลักหน่วยบนไปก่อนนะคะ แล้วก็ตัวกัน 45 40 41 กับ 50 51 01 นะคะ สำหรับเลขเน้น แนวทาง ฮานอย3รอบนี้มินเน้นให้คือ 60 ค่ะ 70 61 17 แล้วก็ 45 นะคะ กับ 40 60 70 17 61 45 แล้วก็ 40 นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกท่านนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมแนวทางและสวัสดีค่ะ